คลื่นไฟฟ้าหัวใจก็เป็นแบบนี้นะครับ ลองอ่านดูไหมครับว่า EKG ที่เห็นเนี่ยแบบเนี้ยเขาอ่านว่าอะไรนะครับจะเห็นว่าตัวจะแคบๆใช่ไหมครับ ดูคร่าวๆนะครับว่าตัวแคบๆแล้วก็เต้นเร็วนะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะครับ แล้วคนปกติเนี่ยหัวใจที่เต้นปกตินั้นคลื่นไฟฟ้าหัวใจมันเป็นยังไงนะครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ปกติก็ต้องมีตัวประกอบของตัว P Q R S แล้วก็ตัว T ใช่ไหมครับ คืออันนี้นะครับคือตัว P ตัว Q R S แล้วก็มีตัว T เวลาที่หัวใจจะบีบตัวนะครับ ก็มีการส่งสัญญาณกระแสไฟฟ้านะครับ มันก็จะวิ่งจาก SA node เนี่ยมาหาส่วนที่เรียกว่า AV node นะครับ เวลาที่ไฟฟ้าจาก SA node เนี่ยลงมาที่ AV node ก็จะทำให้หัวใจห้องบนมีการบีบตัวนะครับ เมื่อหัวใจห้องบนบีบตัวแล้วเนี่ยก็จะเกิดคลื่นที่เรียกว่า P wave นะครับ เวลาที่กระแสไฟฟ้าส่งมาที่หัวใจห้องล่างนะครับใจห้องล่างบีบตัว เราก็เกิดคลื่นที่เรียกว่า QRS complex เป็นช่วงที่หัวใจเนี่ยมีการบีบตัวเกิด Q เกิด R แล้วก็เกิด S complex พอหัวใจคลายตัวเนี่ยก็จะเกิดคลื่นที่เรียกว่า T wave นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีองค์ประกอบของ P เลยนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับที่แหลมๆตรงนี้ครับ เราเรียกว่า QRS complex ซึ่งมันแคบนะครับ แล้วก็ตัวที่หัวกลับตรงนี้เราเรียกมันว่า T wave นะครับ EKG ใบนี้ก็คือ SVT นั่นเองนะครับ แล้ว SVT เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เราต้องลองจินตนาการนะครับว่าตรงนี้ครับก็คือส่วนของ AV node นะ ตรงนี้คือ AV node สัญญาณไฟฟ้าจาก SA node นะครับส่งมาให้ AV node แล้วก็มีการส่งต่อมาที่หัวใจห้องล่างนะครับ ตรงตำแหน่งนี้แหละครับใน AV node เนี่ยจริงๆแล้วมีเส้นทางอยู่ 2 เส้นนะครับ มีเส้นเร็วกับเส้นช้า แล้วแต่ว่าจะวิ่งเส้นไหนนะครับ ในภาวะที่เป็นปกตินะครับหัวใจห้องบนส่งสัญญาณมาที่ AV node นะครับ มันก็จะวิ่งมาทางเส้นที่เรียกว่า fast pathway ครับ เป็นเส้นทางหลัก เป็นเส้นที่เร็วกว่า ก็เกิดคลื่นที่เรียกว่า P Q R S T อย่างที่เราเรียนมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้มันก็มีอีกเส้นทางนึงนะครับ เป็นเส้นทางลัดหรือว่าเส้นทางวิบาก จริงๆแล้วไฟฟ้าจากห้องบนก็ใช้เส้นทางนี้เหมือนกันนะครับในการลงมา แต่ว่ามันไม่นำไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตอนที่ไฟฟ้ามันวิ่งผ่านเส้นทางสีแดงเนี่ยเส้นทางหลัก มันมีการส่งไฟฟ้าไปยับยั้งนะครับ ไม่ให้เส้นทางวิบากเนี่ยมันลงมา อยู่ดีๆก็เซลล์อะไรก็ไม่รู้ในหัวใจห้องบนนะครับ มีการสร้างไฟฟ้าขึ้นมาได้ตรงนี้ครับ มันยิงปึ้งเนี่ยเขาเรียกว่า PAC นะครับ ปรากฏว่ามันลงมาที่ส่วนของเส้นทางหลักไม่ได้นะครับ เพราะว่าเส้นทางหลักกำลังพักอยู่ ไฟฟ้าก็เลยลงมาที่เส้นทางที่มันยากกว่า slow pathway สามารถทำให้หัวใจห้องล่างเต้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็เต้นเร็วด้วยนะ เร็วมากมากกว่า100 ครั้งนะครับ แล้วก็ยังหมุนวนกลับไปอย่างเงี้ยครับ เหมือนเสียสติครับ หมุนไปหมุนมา ดังนั้นก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า SVT นั่นเองนะครับ เราก็สามารถทำ 12 lead ได้นะครับ เวลาเจอคนไข้ก็ปริ้นออกมาเป็น 12 lead ถ้าหากว่าเราวัดนะครับ วัดตั้งแต่ตรงจุดเริ่มของ Q เนี่ยไปสิ้นสุดที่ตรง Q R แล้วก็ S ใช่ไหมครับ ปกติแล้วเนี่ย QRS complex ก็จะไม่เกิน 100 millisecond อันนี้มันไม่ถึงนะครับ ยังจัดว่าเป็นแคบนะ ก็เป็น narrow QRS complex นะครับ ยังถือว่าแคบอยู่นะครับ ยังไม่กว้างนะครับ ในชีวิตจริงเราไม่มีไม้บรรทัดมาวัดแบบนี้ใช่ไหมครับ เราขยายก็มองไม่เห็น กะคร่าวๆก็ได้นะครับ มันก็จะประมาณสัก 2 ช่องเล็กครับ 2 ช่องเล็ก เพราะว่า 1 ช่องเล็กนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ 40 millisecond นะครับ ดูด้วยสายตาก็ประมาณสักช่องกว่าๆนะครับ ก็แปลว่า QRS complex นี้แคบนะครับ EKG มีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ regular หรือเปล่า จังหวะสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็หัวใจเต้นเร็วจริงๆนะครับ tachycardia มี narrow complex ของ QRS นะครับ แล้วก็ไม่มี P นะครับ องค์ประกอบนี้ทำให้บอกว่า EKG เนี่ยเป็น SVT นะครับ